มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด เพราะว่าผู้ที่ลงทุนเนี่ยผู้ที่เล่นหุ้นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนคนเดิม
ค่ะ
กลุ่มเดิม กลุ่มไหน
ค่ะ
กลุ่มที่เข้ามาด้วยความโลภกับความกลัว
อืม
Greed and Fear ไม่รู้เรื่องเลยนะคิดว่าตลาดเป็นเรื่องง่าย
อืม
ถ้ามันฟอร์มฐานนี่ข่าวดีเลย เพราะมันจะขึ้นครั้งใหญ่
อ๋อ อืม
ขึ้นครั้งใหญ่นี่อย่างน้อยที่สุดได้เห็น 2,000 ต้องดูว่าลงมาถึงตรงเนี้ยตรง
ลุง
1,100 เนี่ยนะแล้วมันสร้างฐานที่
ค่ะ
1,100 ไหม
ค่ะ
สร้างฐานก็คอยดูพวก candlestick เนี่ยนะฮะ มันมีโดจิไหมมีอะไรไหมอยู่แถวๆเนี้ยสร้างฐาน
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ถ้ามันไม่สร้างฐานก็โอ้น่ากลัวหน่อยอาจจะลงต่อ
<coughs>
ตรงนี้มี gap แต่มันก็ไม่ตามมาด้วยไอ้ตัว
ค่ะ
Big Black แล้ว gap ใหญ่ๆ มันเป็นธรรมดาหมด
อืม
ถ้าจะเป็นสัญญาณแมงเม่ามันต้องอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เนี้ยอย่างเนี้ยอย่างที่มันลงพินาศสันตโลตอนนี้นะฮะคาดว่าไม่น่าจะลงลึกกว่า
อืม อืม
1,100 ถ้าลึกก็แบบจะอาจจะวันเดียว2วันอะไรอย่างเงี้ยแป๊บๆนะฮะ
อ๋อ อ๋อแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็จะเด้งขึ้น
นะ ฮะมันจะเป็นอย่างอาจจะแหย่หางลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
psychology ของนักลงทุนของมนุษย์เนี่ยฮะมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่เปลี่ยน มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด เพราะว่าผู้ที่ลงทุนเนี่ยผู้ที่เล่นหุ้นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนคนเดิม
ค่ะ
กลุ่มเดิม กลุ่มไหน
ค่ะ
กลุ่มที่เข้ามาด้วยความโลภกับความกลัว
อืม
Greed and Fear ไม่รู้เรื่องเลยนะคิดว่าตลาดเป็นเรื่องง่ายเพราะเจ็บตัวออกไปแล้วไงคนใหม่ก็เข้ามาอีก
อืม อืม
เหตุการณ์เก่าก็ซ้ำรอยอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเรียนเรื่องพวกนี้นะฮะเราก็จะรู้เรื่องล่วงหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นตามเรื่องตามราวของมันนั่นถึงว่าดูแต่แรกแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วว่ามันจะลงมาตรงนี้
อืม อืม
1,300 นะฮะมันมี
ค่ะ
support เล็กๆอันหนึ่งถ้าเอาไม่อยู่
ค่ะ
1,100 ครับตรงนี้นี่ครับ
อืม
ถ้าเอาไม่อยู่ก็นี่ 1,100 ตอนนี้นะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าไม่น่าจะเลย 1,100 นะฮะมันอาจจะไม่แหย่หางพ้นนิดหน่อยชั่วคราวแต่อยู่แถวๆเนี้ย
ค่ะ อืม
แล้วจาก 1,100 ดูอีกทีหนึ่งมันฟอร์มฐานไหม
อืม ค่ะ
ถ้ามันฟอร์มฐานนี่ข่าวดีเลย เพราะมันจะขึ้นครั้งใหญ่
อ๋อ อืม
ขึ้นครั้งใหญ่นี่อย่างน้อยที่สุดได้เห็น 2,000
โอ้ค่ะ
นะฮะอย่างน้อยที่สุดนะ
แต่ว่าต้องอาศัยเวลาใช่ไหมคะคุณลุง
ต้องดูว่าลงมาถึงตรงเนี้ยตรง 1,100 เนี่ยนะแล้วมันสร้างฐานที่
ค่ะ
1,100 ไหม
ค่ะ
สร้างฐานก็คอยดูพวก candlestick เนี่ยนะฮะมันมีโดจิไหมมีอะไรไหมอยู่แถวๆเนี้ยสร้างฐาน
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ถ้ามันไม่สร้างฐานก็โอ้น่ากลัวหน่อยอาจจะลงต่อ <laughs> ตอนนี้ไปไหนไม่รู้เลย
<coughs> อื ม ค่ะ
แต่คาดว่าตรง
อ๋อคุณลุง
1,100 เอาอยู่ครับเอาอยู่
อืม ค่ะเอาอยู่คุณลุงคะไอ้ตรงที่มันลงมาเนี่ยคุณลุงบอกว่าถ้ามันไม่มีสัญญาณแมงเม่าเนี่ยมันจะไปเจอที่1,100เท่าที่คุณลุงดูตอนเนี้ยมันมีสัญญาณแมงเม่าไหมคะ
ก็นี่ไม่มี gap เห็นไหมฮะ
อา
มันทำท่าจะเกิด gap ตรงนี้ เมื่อวานเนี่ยมันลงพรวดมาเลยเปิด
ค่ะ
gap
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้มันปิด gap แล้ว
อืม
มันต้องเป็น gap แบบไม่ปิดนะฮะไม่ใช่ gap แบบปิดอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่มี
ค่ะ
gap นะฮะ ตรงนี้มี gap แต่มันก็ไม่ตามมาด้วยไอ้ตัว
ค่ะ
Big Black แล้ว gap ใหญ่ๆ มันก็เป็นธรรมดาหมด
อืม
ถ้าจะเป็นสัญญาณแมงเม่ามันต้องอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้เนี้ยอย่างเนี้ยอย่างที่มันลงพินาศสันตโลเลยอย่างเงี้ย
อืม อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะพินาศเลยเนี่ย
ค่ะ
นะเปิด
เออ
gap แล้ว
ค่ะ
Big Black ลงมาพินาศเลย
อืม
ขณะที่ข้างบนเนี่ยเล็กๆทำไมไม่ขายตรงนี้
ค่ะ <coughs> อืม
แมงเม่าทำไมไม่ขายตรงนี้ถ้ามันแดงแล้วขายซะ
ค่ะ
เขาจะไม่ขายก็จะขายตอนมันลงแล้ว
อืม
พอลงแล้วมันเกิดเนี่ย
อืม ค่ะ
gap ใหญ่ๆเห็นไหมฮะใหญ่มากเลย
ค่ะ
gap เนี่ย สองอันเนี่ยเบ้อเร่อเลย
ค่ะ
ตามมันด้วยสัญญาณซึ่งมัน bearish มากนะ
อืมค่ะ
แล้วพอมันถึงที่ที่มันกลับตัวเนี่ยก็ไม่มีอะไรก็เป็นไอ้ตัว hammer หรือ inverted hammer ตัวเนี้ยเห็นเสมอเลยเชื่อขนมกินได้เลยมันมีตอนกลับตัวตัวนี้
ค่ะ อืม
มันก็ง่ายๆแค่นั้นครับส่วนตัวอื่นก็มีเล็กๆน้อยๆแต่ว่าที่ขลังๆจริงๆไอ้ตัว
อืม ค่ะ
hammer ตัวเนี้ยแล้วมันก็กลับตัวจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เอาสัญญาณแมงเม่าไว้เนี่ยประกอบกับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ ค่ะ
wave analysis ของเราว่าตรงนี้มันเป็น 3-4 นะฮะ ถ้า 3-4 เนี่ยมันก็เป็น A B C ยก
ค่ะ
C ยกคือ C เนี่ยตรงเนี้ยสูงกว่า A เรายกมาอยู่ตรงไหนก็มาประมาณ
อืม
70-80% ฟิโบนัชชีของอันนี้
ค่ะ
เราต้องได้เป็นเส้นเส้นหนึ่งซึ่งไม่
อืม
overlap 1เพราะ 4 จะ
อืม
overlap 1 ไม่ได้เราก็ขีดเส้นประมาณจาก
ค่ะ
1 มาเนี่ยจาก 1 เนี่ย นะเป็นเส้นแดงมาเงี้ย
อืม
เราก็เลยรู้ว่าจากการที่
อืม
4 ไม่ overlap 1 มันอยู่แถวเนี้ยแถว 1,100 และการที่ลงมาเข้าข่าย 78.6 เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 1,100
ค่ะ
นะฮะแล้วการนับ wave ขาลง B ลง C เนี่ย1 2 3 4 5 ก็มาตรงนี้พอดีเพราะฉะนั้นถึงค่อนข้างแน่ใจว่า 1,100 น่าจะเอาอยู่ เพียงแต่ว่าเสียดายตอนที่
อืม
1,300 เนี่ยถ้า 1,300 เกิดสัญญาณแมงเม่าตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะฮะเนี่ยแถวเนี้ย นะฮะ
ค่ะ
จะลงมา 1,300 ก็น่าจะเอาอยู่ แต่เนื่องจาก 1,300 ที่ลงมาเนี่ยไม่มีสัญญาณแมงเม่าเลยเห็นไหมฮะ
อ๋อแต่นี่มันไม่มีสัญญาณ ค่ะ
ไม่มีแกลบเลย
อ๋อนั่นแสดงว่ามีโอกาส1,101 1,100 จุดเพราะมันไม่มีสัญญาณแมงเม่า
นะ แสดงว่าอันนี้เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่
อืม
นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่แน่นอนนะฮะว่าต้อง1,100แน่เพียงแต่ว่าแนวโน้มเนี่ย
อืม
มันสูงถ้าพูดตามภาษาทาง
ค่ะ
statistics เขาเรียกว่า มี probability สูง นะฮะ possibility เนี่ยมันมีทั้งนั้นนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะ แต่ probability เนี่ย
อืม
ถ้าตรงนี้ไม่มีสัญญาณแมงเม่าลงมาอย่างนี้ probability คือจะเอาไม่อยู่แล้วลงไปเจอกันที่ 1,100
ค่ะ แสดงว่ารอบนี้สัญญาณแมนเม่าไม่มี มีโอกาสที่จะลงไปที่ 1,100 จุด แล้วก็ต้องดูว่ามันอยู่ในกรอบนี้ไหม ซึ่งคุณลุงคิดว่ามันไม่น่าจะลงลึกมากกว่า
ใช่ครับ
1,100 จุด รอบนี้
ตอนนี้นะฮะคาดว่าไม่น่าจะลงลึกกว่า 1,100 ถ้าลึกก็แบบจะอาจจะวันเดียว2วันอะไรอย่างเงี้ยแป๊บๆนะฮะ
อ๋อ อ๋อแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็จะเด้งขึ้น
นะ ฮะมันจะเป็นอาจจะแหย่หางลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ไหมคะ อา ค่ะ แต่ทีเนี้ยเด้งขึ้นเนี่ยมันจะไปยาว 2,000 เลยไหมคะคุณลุง หรือว่า
ไม่สิฮะสร้างฐานก่อนสิครับ
มัน ต้องฟอร์มก่อน ฟอร์มตัวให้แข็งแรงก่อนใช่ไหมคุณลุง
สร้างฐานก่อน นะฮะสมมุติว่าตรงนี้เป็น
อืม
1,100 นะฮะมันลงมาถึงนี้ปั๊บมันต้องสร้างฐานแถวนี้ก่อน sideway
ค่ะ
แถวนี้สร้างฐานก่อน นะ
อ๋อค่ะ
แล้วในการสร้างฐานมันจะส่งสัญญาณว่าอันนี้เป็นต่ำสุดและเป็นฐานแล้ว สัญญาณคืออะไรมันจะเกิดไอ้
อืม
candle pattern ขึ้นมาเนี่ย เช่นเป็น
อืม
bullish harami เนี่ยมันชัดเจนมากหรือว่าเป็น doji ว่ามันไม่ขึ้นไปไหนมัน indecisive ตัดสินใจไม่ได้หรือเป็น hammer เพื่อจะกลับเทรนด์เลยนะพวกนี้มันจะมา
อืม อืม
confirm มันจะมา confirm ให้เรานะฮะหลังจากนั้นมันก็จะมีอีกการสร้างฐานเนี่ยก็มีหลายๆอย่างที่มันสร้างฐานตรงนี้คือมันจะเกิดอาจจะเกิดเป็น
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
channel
ค่ะ
channel แปลว่ามันจะเป็น3 3 3 3 3เป็น A B C D อะไรอย่างนั้น
อืม
มันมีหลายอย่างฮะแต่ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่าอีกที
อืม อืมค่ะ
นะถ้าไม่เห็นการสร้างฐานนะฮะ
ค่ะ
ก็แปลว่า อาจจะลงต่อ แต่ถ้าเห็นการสร้างฐานแถวนี้เนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ก็โอเค ไอ้การขีดกล่องอย่างเงี้ยนะไอ้กล่องอันนี้ก่อนเนี่ยเราขีดโดยเริ่มจากตรงนี้
อ๋อ
คือเราสามารถคำนวณจุดนี้ได้นะฮะตั้งแต่วันนี้วันที่เริ่มต้นของกล่องคือตั้งแต่บน top ที่4เนี่ยเราคำนวณได้แล้วว่าจะมีกล่องนี้เรา
ค่ะ อืม อืม อืม
แต่กล่องนี้ล่ะเราคำนวณได้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นานมาแล้วตั้งแต่มันขึ้นเป็น
ค่ะ
B ใหญ่อย่างเนี้ย จบเจอ B ปั๊บเราก็รู้แล้วจาก
อืม
B เราคำนวณหา C ได้แล้วเราถึงขีดเอาไว้ล่วงหน้าตั้งนานแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะฮะ
อืม จริงๆ
เทคนิค
จริงๆค่ะ
มันก็อย่างเงี้ยฮะตรงไปตรงมาง่ายๆครับ
ค่ะ จริงๆสัมภาษณ์คุณลุงตั้งแต่ช่วงน่าจะ 8 เดือนที่แล้วมั้งคุณลุง <chuckles> ที่คุณลุงบอกว่าหุ้นไทยจะขึ้นรอบใหญ่แล้วก็ยาวด้วยหลังออกพรรษาก็คือปีนี้เนี่ยคุณลุงมองเอาไว้ก็คือมองปีนี้ <chuckles> มองว่าช่วงเมษายนแต่ว่ามันมาเร็วกว่าที่คุณลุงได้มองเอาไว้คือเปิดศักราชมานี่หุ้นไทยเราก็ตกไปแล้วก็น่าจะบ๊วยเกือบบ๊วยสุดในโลกเลยนะคะคุณลุงแต่ปัญหามันก็คือว่าการฟอร์มฐานตรงเนี้ยไอ้ข้างล่างที่คุณลุงบอกว่าพอมันหล่นมา1,100
<chuckles> ครับ ครับ
จุดแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการแบบว่าสร้างฐานซึ่งระยะเวลาการสร้างฐานเขามันต้องนานขนาดไหนคะคุณลุง
ก็อาจจะเป็นเดือนนะฮะ
กว่าที่เราจะมั่นใจว่าขึ้นแล้วเป็นเดือนใช่ไหมคะ
ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างอันนี้ เนี่ยการที่มันลงครั้งใหญ่เนี่ยรวดตรงมาเนี่ย เห็นไหมฮะมันไม่ขึ้นทันทีหรอกมันต้องสร้างฐานก่อนเห็นไหมฮะเราขยายดูฐานมันสร้างยังไงเนี่ยฐานเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันขึ้นขึ้นลงลงแถวเนี้ย sideway เป็นฐานก่อนจะขึ้น
อา ค่ะ
การที่ลงมาแล้วขึ้นเลยเนี่ยก็เรียกเป็น V shape correction ไม่ค่อยมีหรอกครับ
อืม
มันจะเป็น W shape คือลงอย่างนี้เป็นตัว
อืม
W แล้วค่อยขึ้นนะคือสร้างฐานก่อน
อืม
แต่ว่า
อ๋อเข้าใจค่ะ
W ตัวเดียวไม่พอมันต้อง W แบบว่า A B C ไม่พอต้องมี D อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะมันมักจะเป็นอย่างนี้อย่างน้อยที่สุดนะฮะเราไปดูในอดีตมั่งการสร้างฐานอย่างนี้อย่างเช่น
อืม
เนี่ย ที่มันลงมาครั้งใหญ่เนี่ยหนึ่งลงมาสองเนี่ย เห็นไหมฮะมันสร้างฐานก่อนเห็นไหมฮะเนี่ย
อืม
มันสร้างฐานก่อนพอถ้าสร้างฐานเสร็จแล้วก็ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
หรือเราจะไปดูในการลง หนักๆเลยอย่างตรงนี้
ค่ะ
จาก1,800ลงมา250มันขึ้นเลยเป็น
ค่ะ
V shape correction
อืม
แต่อันนี้มันเป็นภาพใหญ่นะฮะจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นเห็นไหมมันหยุดเห็นไหมจริงๆก็คือการสร้างฐานอันนี้ไงฮะใหญ่เนี่ย
อืมอืม
ถ้าเราดูเรื่องใหญ่มันก็ต้องดูฐานใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูเรื่องเล็กนะลงมาเล็กๆตรงนี้ ก็สร้างฐานเล็กตรงนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนี่ยคราวนี้ปัจจุบันนี้มันจะสร้างฐานขนาดไหนเราก็มาดู
แต่กรอบ ค่ะ
เนี่ยมันลงมาอย่างเงี้ยนะถ้าลงมาถึงตรงนี้ก็น่าจะสร้างฐานถึงประมาณแถวนี้
ค่ะ
ก็น่าจะถ้าตรงนี้มันเป็นเดือนประมาณเมษานะฮะสงกรานต์นะฮะมันก็มี
ค่ะ ค่ะ
June July August ประมาณนั้นนะฮะ
โอ้โฮ 3เดือน
ฐานถึงจะสร้างเสร็จ
อืม
ฐานจะสร้างเสร็จประมาณนั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็ฉลองปีใหม่
อาแต่
ต่อไปก็อาจจะขึ้น bullish กันเยอะเลย
2,000 จุด
2,000นั้นรอใจเย็นหน่อยครับมันไกล แต่ถึงอะถึงแน่แต่ว่าใจเย็นหน่อย
<chuckles> ถึงแน่แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะคุณลุงแสดงว่าช่วงระหว่างที่เขาฟอร์ม
ใจเย็นหน่อย
สร้างฐานตรงนั้นเนี่ยความเคลื่อนไหวเขาก็จะไม่อยู่ในระหว่างการเคลื่อนไหว150จุด หรือว่า100จุดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะลุงก็คืออาจจะไปไม่ได้ยังก็ไม่ได้ไปไกลก็คือจะแบบว่าเหมือนฟันปลาอย่างเงี้ยขึ้นๆลงๆ
ก็การสร้างฐานนะฮะ ก็จะเป็น
อ๋อ
movement เป็นแบบ sideway
อา
สร้างฐานไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ยิ่งฐาน
คุณลุงขาแต่
ยาวยิ่งขึ้นรุนแรง
เออ
นะครับ
อืมค่ะ ค่ะคุณลุงขาตอนนี้ที่เราดูเนี่ยมันดูจาก volume ได้ด้วยไหมคุณลุงเหมือนว่าตอนเนี้ยตลาดส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนคนจะถอดใจกันน่ะอย่างวันเนี้ยซื้อขายกัน41,000ล้านบาท น้อยมากแล้วก็ดัชนีเนี่ยคือหวิดๆจะหล่นลงไปต่ำสุดนะ1,300.11คล้ายๆเหมือนแบบยื้อกันน่ะ <chuckles> ยื้อกันว่าไม่ให้ลงต่ำกว่า1,300แต่ว่า volume เนี่ยก็น้อยมาก มันเหมือนตอนนี้มันคนถอดใจกันเยอะแล้วคุณลุงมองอย่างนั้นหรือเปล่าคะถ้าดูจาก volume
คือจะดูเรื่อง volume ก็ดู ก็เป็นอีกวิชาเนี่ยเรื่อง volume
อืม ค่ะ
นะฮะก็มีเยอะแยะ volume price indicator ก็มีดีมากเลยดูไหมเพียงแต่ว่าจะดูอะไรเอาสักอย่างหนึ่ง
อืม
ไม่ใช่ดูมันหมดเลยอ่ะไม่ใช่เอาหมดเลยไม่ต้องฮะเอาอย่างเดียวฮะเอาอย่างหนึ่ง
อ๋อต้องยึดไปอย่าง อ๋อมันสเปะสปะเงี้ย อืม
จะดูโมเมนตัมไหมหรือจะดูacceleration
ค่ะ
ไหมหรือจะดู volatility ไหมหรือจะดู volume ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกเอาอย่างหนึ่งนะที่ตัวเองมีความชำนาญ
ค่ะ อืม อืม อืมค่ะ
นะครับ เอาอย่างอย่ามาปนกันเยอะแยะในการ
อา ค่ะ
ดู นะฮะ
แต่คุณลุงมองว่าดูแบบนี้มันวิเคราะห์ผ่านทาง
เอาอย่าง
Technical แบบนี้เนี่ยมันให้มุมมองที่ดูแล้ว เราถนัดมากกว่าแล้วก็ดูแม่นยำมากกว่าไหมคะคุณลุงถ้าเราดูจากสัญญาณแมงเม่าตรงเนี้ยค่ะ
ใช่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ใช้อันนี้เพราะว่ามันง่ายที่สุด เวลาคุยกันเนี่ยคนที่ไม่ได้เรียนทางนี้จะได้เข้าใจ
อืม ค่ะ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
ถ้าเราไปพูดถึงเรื่อง volume เนี่ยโอ้โหมันเข้าใจยาก แต่มันชัดเจนกว่านี้อีกนะฮะมันแม่นกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
เพียงแต่ว่า
อา
แค่นี้ก็พอแล้วจะเอาอะไรกันนักหนา
<chuckles> เพื่อแบบย้ำให้มั่นใจมากขึ้นนะคุณลุงถ้ากลับไปดู volume มันเหมือนคนถอดใจไม่อยากเข้ามาในตลาดหุ้นแล้วอะไม่อยากซื้อๆขายๆแล้ว
ไม่ต้องรอย้ำนะย้ำยังไงก็ไม่มั่นใจหรอกครับเพราะลุงบอกต้องนานแล้วว่ามันจบแล้ว short อย่างเดียว คือไม่ใช่เพิ่งบอกนะฮะเราบอกทุกคนนะบอกมานานแล้วด้วย
เออ
ว่าเสร็จเนี่ย short TFEX อย่างเดียวเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอมั่นใจเลยนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยนะบอกยังไงมันก็ไม่มั่นใจ
อืม
เขาก็อย่างงู้อย่างงี้ไอ้ฝรั่งซื้อฝรั่งไม่ซื้อแขกซื้อแขกแย่งกับฝรั่งอะไรก็ไม่รู้
อืม
ไปยุ่งกับมันทำไมนะฮะเอาแค่บอกว่าให้
อืม
short TFEX ก็น่าจะพอละ แล้วจะ take profit เมื่อไหร่ก็เมื่อบอกให้
อืม
take นะตอนนี้ยังไม่
ค่ะ
take นะฮะ
อา
มันง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าจะเอาวิธีอื่น
ค่ะ อืม
โอ้โหมันมีอีกเยอะเลย อย่างดูเรื่อง
อา
volatility นี่แม่นมากนะฮะ
ค่ะ
indicator ก็มีเยอะที่เขาใช้กันนะแต่มันยาก แล้วมาคุยกันไม่สนุกเพราะพอพูดเรื่องวันนี้เข้ามาคนฟังก็ไม่รู้เรื่องพูดอะไรกัน
อืม อืม อ้อ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่
ค่ะคุณลุงทีนี้ค่ะ
โทษนะครับอันนี้ไม่ใช่วิธีดีที่สุดนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
good enough good enough
ง่ายที่สุด ค่ะ
นะฮะใช้ได้ใช้ได้
ค่ะ ค่ะคุณลุงขาทีนี้เนี่ยคือตอนเนี้ยมันมีช่วงที่แบบว่าหลุด1,300หลุด1,300อย่างเมื่อวานนี้ลงไป40กว่าจุดอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบโอ้โฮนี่เราเตรียมช้อนมาเตรียมทัพพีมาเตรียมกะละมังมาเตรียมช้อนเลยคำถามก็คือว่า จริงๆมันน่าช้อนไหมคะคุณลุงคือหลายคนอาจจะเล็งๆไว้
โอ้ยรอ
หุ้นตัวนี้ชอบอยากซื้อ
เนี่ยดูในอดีตเนี่ยพอลงมามากๆช้อนมะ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 
อ๋อมันลงมาอีกได้เรื่อย
ช้อนมะ มันไม่มีเรื่องฮะร้อยมันเขียวไม่ดีกว่าเหรอฮะ
ๆอืม
เราตามน้ำเข้าไป
โอเคขอให้มีผู้นำก่อน
คืออย่าไปหวังเอากำไรจากต่ำสุดไปถึงสูงสุด เทวดาก็ทำไม่ได้ครับหวังเอาตรงกลางดีกว่าตรงเนี้ย
อืม อืม
60 70 80% ตรงกลางอ่ะพอเขาขึ้นปั๊บเราตามน้ำเข้าไป พอเขาลงเนี่ยเราค่อยขายตามน้ำเขาตรงนี้ ถามทำไมไม่ขายที่ท็อปล่ะบอกเฮ้ยไม่เก่งอ่ะ <laughs> ตามน้ำเอามาขายตรงนี้เพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยมันจะได้ประมาณเนี่ยจากเทรนด์ทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ประมาณ
อืม ค่ะ
60-70% ซึ่งมัน good enough อ่ะนะอย่าไปหวังว่าจะเอา
อืม อืม
90% 100% มนุษย์ทำไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น อย่าไปดักทางนะครับอย่าไปช้อนเลย นะฮะและอย่างการช้อนเนี่ย แปลว่าคุณไม่มีระเบียบเลยไม่มี money management เลย การช้อนจะซื้อตรงนี้ซื้อช้อนเนี่ยแปลว่าซื้อเพิ่มใช่ไหม
อืม
คำว่าซื้อเพิ่มแปลว่าที่คุณมีอยู่เดิมเนี่ย position size คุณผิดใช่ไหมเงินยังเหลือใช่ไหมต้องซื้อเพิ่มใช่ไหมเนี่ยมันชี้ให้เห็นว่าคุณไม่มีการบริหารงานเลย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปเอาเลยฮะอย่าไปโลภมากเลยใครก็เก่งก็ปล่อยเขาไปเถอะ
อืม
ปล่อยไป คิดดูไอ้ตรงจุดล่างสุดเนี่ยมันแป๊บเดียวเองมีคนซื้อตรงนี้ได้มีกี่คนหรอกครับ
อืม อื
<laughs> นอกนั้นก็รอขึ้นแล้วเท่านั้น
มแต่มันก็จะเสี่ยงเกินไปแต่มันก็จะเสี่ยงเกินไป
รอ นี่รอขึ้นแล้วแล้วค่อยเข้าดีกว่าครับรอตามสัญญาณเขียวแดงดีกว่าปลอดภัยกว่า
Risk reward มันไม่ อ๋อ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ